ต่อไปคุณวันอยู่บำรุง
ท่านประธานที่เคารพผมวันอยู่บำรุงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตหารือท่านประธานดังนี้ครับ คลองภาษีเจริญฝั่งธนบุรีเริ่มต้นที่บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ไปเชื่อมแม่น้ำท่าจีนที่ตำบลดอนไก่ดีจังหวัดสมุทรสาครรวมความยาว28กิโลเมตรเริ่มก่อสร้างสมัยรัชกาลที่4แล้วเสร็จสมัยรัชกาลที่5มีประตูน้ำ2แห่งแห่งแรกประตูน้ำภาษีเจริญตอนนอกอยู่ในเขตภาษีเจริญและประตูน้ำภาษีเจริญตอนในอยู่ทางด้านแม่น้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาคร คลองภาษีเจริญ ไหลผ่านอาณาเขตเขตภาษีเจริญเขตบางแคเขตหนองแขมของจังหวัดกรุงเทพมหานคร และไหลผ่านอำเภอกระทุ่มแบนของจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญในการระบายน้ำทางด้านตะวันตก ผ่านอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครลงสู่อ่าวไทยอีกทั้งยังไหลผ่านสถานที่สำคัญดังนี้ วัดปากน้ำภาษีเจริญวัดอ่างแก้ววัดลางบัววัดนิมมานนรดีวัดม่วง วัดป่าทองเนียมวัดหลักสามและวัดหนองแขมมีเส้นทางเดินเรือโดยสารคลองภาษีเจริญจากท่าเรือวัดปากน้ำภาษีเจริญถึงท่าเรือเพชรเกษม69ระยะทาง 11.5 กิโลเมตรซึ่งมีท่าเรือด้วยกันทั้งสิ้น15แห่ง ปัจจุบันคลองภาษีเจริญแห่งนี้น้ำกลายเป็นสีดำ เน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นสร้างความหดหู่และรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งคลองตลอดจนผู้สัญจรผ่านไปมาอีกทั้งมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีโรงงานบางแห่งปล่อยน้ำเสียลงสู่คลองภาษีเจริญจึงขอให้ท่านประธานแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มาดำเนินการแก้ไขให้คลองภาษีเจริญซึ่งเป็นคลองเก่าแก่ที่สำคัญให้กลับมาใสสะอาดเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณวุฒิ